มุมกล้องบ่ให้เลย ตาดำ <laughs> เพราะว่าช่องทางนี้มันดำบ้าง แต่แสงส่องปกติมันสิบ่ดำปานใด ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีทักทายทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายกันจักหน่อยเนาะค่ะ ทักทายกันหน่อยหนึ่ง แล้วก็ออกไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ ไปเปิดร้านแล้วค่ะ แล้วก็ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามาชม ขอบคุณคนที่เบิ่งย้อนหลังให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมาย ค่ะ ขอให้ทุกคน อ่า ปีนี้ ส่งท้ายปีเก่าแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ มื้ออื่นก็ต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ นะคะ ปีใหม่ปีไก่เฮา โอ้ ปีใหม่ปีเก่าเฮาก็ไล่คือเก่าแล้วค่ะ ปกติแล้วค่ะ เราก็ไลฟ์ปกตินะคะ หนาวค่ะ แต่หนาวก็อาบน้ำได้แล้วเด้ อาบเรียบร้อยแล้วพร้อมจะไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ พร้อมจะไปทำงานแล้วค่ะทุกคน เอ้ย ก็แดดอบ พอได้อบอุ่นเนาะค่ะ ถ้าออกไปตากแดด แดดขึ้นแล้ว แดดมาแล้ว เราก็จะได้อบอุ่นจักหน่อย แต่ตอนสายๆก็ร้อนแน่เนาะค่ะ ร้อนหนาวอะ ตอนสายๆมาก็ยี่สิบสามองศาหนึ่งดอกค่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็สิบห้าองศา ตอนเย็นๆ เอ่อ ตอนเช้าๆสิบห้าองศา สายๆมาก็ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสามองศา ก็อุ่นๆเนาะค่ะ แล้วก็อยู่ได้ไม่ถึงกับหนาว ใส่เสื้อสองตัว <laughs> เสื้อแขนสั้นกับเสื้อแขนยาวเนาะ <laughs> แค่นั้นแหละ บ่ได้หนาเด้นี่ อันนี้บ่ได้หนาค่ะ ธรรมดา ผ้าบางๆ ผ้าธรรมดาธรรมดา นะคะ ไม่ถึงกับอบอุ่น ไปเที่ยวกันไส โอ้ย ส่วนมากก็สิบ่ได้ไปเที่ยวไสนะคะ ส่วนมากก็สิมากลับมาบ้าน เดินทางกลับบ้าน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อค่ะ ไปไสมาไสก็ได้ สำหรับ น้ำอ้อยก็อยู่บ้านค่ะ อยู่ร้าน <laughs> ยามมื้อแลง ยามแลงก็เข้าบ้านค่ะ ยามสายๆมาก็เข้าบ้าน พักผ่อนปกติค่ะ อยู่บ้านปกติ นะคะ ก็ขอผู้ใดก็ไปเที่ยวก็ให้ขอให้มีความสุขเด้อมากๆเด้อค่ะ ขอให้สนุกในการท่องเที่ยว เนาะค่ะ ไปกลับบ้านก็เจอญาติพี่น้องเนาะ ครอบครัวอบอุ่นประมาณหนึ่ง เนาะค่ะโดนๆได้กลับกันมาหาหากันทีหนึ่งเนาะ สงกรานต์เจอกันอีกทีหนึ่งในปีใหม่ แล้วก็สงกรานต์เจอกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆ อันนี้ปีใหม่ปีเก่าก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าเราได้อยู่นำครอบครัว อยู่กับครอบครัวตลอด อยู่นำกัน มาอยู่ด้วยกันสองปี ก็บ่ขึ้นรถนะคะสิบห้านาที สิบห้านาทีโดยประมาณ บ่ขึ้นโดนค่ะไม่ขึ้นนาน บางทีก็เพิ่นเพิ่นก็มาบ่ทันด้วยซ้ำไป บ่เป็นหยังค่ะ ตื่นขึ้นมาน้ำมูกไหลเป็นหวัด เย็นหลายหลาย เย็นค่ะ หมอกตกบ่แม่นลมเด้อค่ะ หมอกตกมันเลยเย็น เย็นประมาณหนึ่งนี่ล่ะ นอนไปนอนมาน้ำมูกไหลเสย <laughs> โอ้ยเนาะเนาะ ยังเย็นๆอยู่ค่ะแต่ออกไปแดดก็สิอุ่นแน่ล่ะเพราะว่าแดดออกแล้ว ไปซักผ้า ซักผ้ายังบ่ทันได้ล้างจานเลยค่ะหนาวอยู่ แช่ผ้าหลานไว้ อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณแรงลมนำนะคะ ผู้ใดว่างก็แวะทักทายได้ค่ะแล้วก็ แช่ผ้าไว้บัดนี้ เป็นนั่นแหน่จักหน่อยเย็นมือเจ้าของ อีกอันหนึ่งก็ซักเครื่องไว้แล้วล่ะปั่น ปั่นไว้แล้วค่ะ ตื่นมาทำงานปกติค่ะ คันซั้นบ่แล้วค่ะ ภารกิจ ล้างจานว่า เอ้ย ยามเช้าอยู่ มันยัง สิเป็นไข้เนาะค่ะ ก็เลยตอนสายสายพู้นล่ะค่ะ กลับมาจากร้านก่อน กลับมาจากร้านก็จะค่อยสิล้าง ตอนนี้มันเป็นไข้ คันบ่ต้มน้ำร้อน <laughs> คันบ่ต้มน้ำร้อนล้างเอา น้ำอุ่นอุ่นล้างเอาจั่งซี้ มันจั่งสิบ่เป็นไข้ สายสายแหน่จั่งล้างก็ได้ ค่ะ ทำงานปกติค่ะ ปีเก่าปีใหม่ก็เฮ็ดงานปกติ บ่เฮ็ดบ่ได้ค่ะ มันคือหน้าที่นะคะ ภาระหน้าที่เรา ทุกคนมีเบิด หนาวเย็นเจี๊ยกๆค่ะ ฉลองปีใหม่บ่ทันได้ตื่นกัน โอ้ ฉลองปี อันนั้น กลับมาบ้านก็มาฉลองกันแหน่จักหน่อยแม่นบ่ สวัสดีจ้าพี่อ้อย เออ แม่แมวสวัสดีจ้าแม่น้องลี สวัสดีนะคะ หนาวแม่น้องลี <laughs> อีกเครื่องหนึ่งตื่น อีกเครื่องหนึ่ง อั่น ขึ้นตีสี่ครึ่ง โอ๊ย หนาวคักอะ <laughs> แต่ก็นั่งเอาทนให้มันฮอด อั่น ให้มันฮอดชั่วโมง <laughs> บ่ได้ขึ้นทุก อันนั้นนะ บ่ได้ขึ้นนั่นดอก ขึ้นชั่วโมงเดียวค่ะ เครื่องนั้นชั่วโมงเดียว ยามแต่ยามมื้อเช้าแค่นั้นล่ะ ตอนสายสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่ายก็บ่ได้ไลฟ์ค่ะ ไลฟ์ตอนเดียวยามมื้อเช้า ทุกคนก็สิบ่เห็น บ่เห็นก็บ่เป็นหยัง <laughs> เอ่อ บ่ได้ซีเรียสเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ซีเรียส ไปทางเดียวไปจอดไว้อาบน้ำไหม เมื่อกี้นี้ เข้า เข้าไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จ บ่อาบโดนดอกยามมื้อ อั่น ยามหนาว <laughs> แล่นผ่านน้ำ <laughs> อาบแล้วบ่ได้ โอ๊ย เจริญพรโยมว่าซั้น <laughs> คือเห็นแวบแวบไลฟ์ คือลงไวแท้บุนี่ <laughs> น้องปาก สวัสดีน้องปาก สวัสดีน้องนินนะคะ เลิฟเลิฟเลิฟเนาะ เป็นจั่งใดน้องนินหนาวบ่ <laughs> ขึ้นไลฟ์ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งหนาว เอ้ย อีกเครื่องหนึ่งขึ้นไลฟ์ตั้งแต่ตีสี่หนาวอะ <laughs> หาหมู่คุยจักคนสองคนพอ <laughs> หนาวแรงหลาย สวัสดีพี่น้ำอ้อย สวัสดีน้องภาคเนาะ น้องภาคเพิ่นก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ตลอด แต่ว่าอั่นเจ้าของ อั่นไปก็บ่ทันค่ะ ไปเบิ่งย้อนหลังให้อยู่ ไปเห็นลงแล้วแหม <laughs> เห็นแต่ปิดเป็นสาธารณะเรียบร้อย โอ๊ย ปิด อั่น เป็นส่วนตัวอยู่ เออ ก็เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งอีกค่ะ อืม ผมบวชตั้งแต่สองวันที่แล้ว สหเกะ ก็เกะ วันที่ห้าแม่นบ่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อ้าว บวชเป็นพระทำไมมาเข้ามาล่ะครับ <chuckles> ฮะ ว่างคักแท้บ่บวชแล้วน่ะ ฮะ <laughs> ฮะ <chuckles> ว่างแท้บ่บวชอยู่น่ะ <chuckles> เล่นโทรศัพท์เฉย กราบนมัสการ <chuckles> ครับ พี่ภาคเนาะค่ะ <laughs> <chuckles> น้องนิน บ๊ายบายเนาะค่ะ อืม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ <chuckles> ลืมไปว่าเพิ่นบวช <chuckles> สวัสดีเฉย <chuckles> สวัสดีจ้ะป้าแมวเนาะค่ะ <chuckles> เพิ่นบอกอยู่ว่าน้อง อั่น น้อง น้องสิบวชแล้วเดะพี่อ้อยว่าซั้น ลืมไปเลย อืม อนุโมทนาบุญเนาะค่ะ เจ็ดมื้อแม่นบ่ <chuckles> มันเหงาเด้อ คนเคยเล่น <chuckles> เฮ้ย ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีน้องรถ เอ๊ย น้องรัฐ <chuckles> รัชยาสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่อ้อย สวัสดีเช่นกันนะจ๊ะ อ่า ยี่สิบ นาทีเด้อค่ะ ขึ้นบ่โดนดอก อีกช่องหนึ่งก็คุยกันชั่วโมงหนึ่งเนาะ <laughs> ตีสี่ครึ่ง <laughs> ตีสี่ครึ่งคุยกับ คุยคนสองคนก็พอแล้วล่ะค่ะ อืม เออ เจริญพร อายุ วัณโณ สุขัง พลังเนาะค่ะ <laughs> พี่รัชยา บ๊ายบายเนาะค่ะ จากหมาแมว จักหน่อยเพิ่นก็ โอ้ อีกบ่กี่มื้อ อีกห้ามื้อหนึ่งเนาะ ก็เจ็ดมื้อ อ่า สวัสดีค่ะแม่กุศล สวัสดีนะคะ หนาวค่ะแม่ <laughs> มาแมวดีจ้า หนาว ๆ แวะมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เนาะ หนาว ๆ เย็น ๆ ค่ะ เย็น ๆ หนาว ๆ พี่โกศลสวัสดีค่ะนะคะ อ่า ปีใหม่คนก็ไลฟ์หลายเดะค่ะ คนก็ไลฟ์หลายอยู่ ยามมื้อเช้าก็เลย คะว่าน่ะ ขนาดว่าหนาว ๆ เดะ <laughs> จักสิไปหาผู้ใด ปีใหม่ปีเก่าเราก็เฮ็ดงาน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เช่นกันค่ะแม่ นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ปีใหม่ปีเก่าเราก็ไลฟ์ปกติแหล้วค่ะ อือ <laughs> ซั้นบ่ซั้นมันบ่ขยับ <laughs> ขลับ ขยับมื้อละเล็กละน้อยเอา มันบ่ขยับหลายได้ ขยับมื้อละนิดละหน่อยก็ไปมื้อละนิดละหน่อยแหล้วค่ะ อืม เลิฟเจ็ดค่ะนะคะ ขอบคุณสวัสดีคุณราชยาค่ะ ยี่สิบ นาทีเด้อค่ะแม่ อ้อยขึ้น ยี่สิบ นาที บ่ขึ้นโดนดอกค่ะ แต่ช่องนั้นก็เมื่อยแล้ว ขึ้นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แต่ก่อนก็ขึ้นนั่ง สอง ชั่วโมงก็ ก็เป็นชิล ๆ อยู่เดะค่ะ แต่ว่าคุมื้อนี้ โอ๊ย ชั่วโมงหนึ่งก็กลับกลายว่าเป็นเมื่อยเจ้าของ นั่งเมื่อยเจ้าของ <laughs> อลิสาสวัสดีจ้ะ <laughs> เฮ็ดหยังอลิสาคือหัวเราะมาแล้ว <laughs> ลง ลงว่าซั้น มาฮอดไล่ลงเลยแม่นบ่ <laughs> ลงอยู่ ลงอยู่ <laughs> โหดเบิดแล้วนี่ <laughs> หนาวหลาย <laughs> คุณน้ำอ้อยถึงร้อยดี ออกมาถึงแล้วค่ะ ถึงร้อยแล้วค่ะ ถึงร้อยแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆบัดทีนี้ <laughs> อ้อยก็เลยไปเร่ง บ่แม่นเร่งดอกค่ะ อ้อยก็เลยขึ้นช่องพู้นนำ น้ำอ้อยชมธรรมชาติ อ้อยก็เลยขึ้นช่องนั้นค่ะ อ้อยว่า เออ อันนี้ครบแล้ว อ้อยก็เลย เอ่อ ไปช่องนั้นแหน่จักหน่อยนะคะ ก็คละเคล้ากันไปแหล้วเนาะ น้องอลิสา <laughs> น้องอลิสาอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้ำอ้อย สวัสดี สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้พี่น้ำอ้อยเฮงๆรวยๆปังๆ มี มี เอฟ ซี เยอะๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้สำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะ อายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลิสามาเที่ยวเหรอคะ น้องอลิสาบ่กลับบ้านดอกมั้งเพิ่นน่ะ บ้านเพิ่นอยู่พู้น <laughs> น้องแมว เดี๋ยวไปสวัสดีจ้า นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านในห้องนี้และ เอฟ ซี พี่น้ำอ้อย ให้ทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ เฮงๆรวยๆในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวให้ทุก แล้วในทุกๆปีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน สวัสดีค่ะประตู <laughs> มีน้ำอ้อยนะคะจากน้องแมว อันแม่อะไร อีกนานสงกรานต์จะถึง <chuckles> ก็ไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณนะคะป้าตู่ป้าตู่ บ่แม่นตาลายเด้อป้าตู่ <laughs> สวัสดีน้องต๋องว่าซั่น <laughs> เอามาเบิ่งเอาป้าตู่ตัวนี้ <laughs> เห็นน้องตองแวบๆมานึกว่าเขาไปน้องตอง <laughs> อะไรสวัสดีคุณอลิสานะคะจากป้าตู่ ป้าตู่นะคะจากน้องแมวนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะน้องแมวเอ่อสวัสดีค่ะแมววีนนะคะจากประตูน้องรัชยาพาเที่ยวค่ะน้องค่ะจากน้องอลิสา สวัสดีค่ะและอะ รัชยาเนาะ จากประตู <chuckles> สวัสดีค่ะคุณโกศลนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะประตู แล้วเห็นน้องตองแวบๆเนาะนึกว่ามันกดไปน้องตองเนาะไม่ใช่ก็ค้นหาประตูเข้าไปปุ๊บสวัสดีน้องตองว่าซั่นเคยทุยเลย <laughs> บัดนี้ทักไปทักมาเอ้า คือคือมีแต่ เอฟ ซี บ้านทรายทอง บ่ได้เบิ่งฮอดโทโทรศัพท์ สวัสดีป้าตูนะคะสวัสดีน้องแมววินนะคะ <laughs> สวัสดีพี่แมววิน <laughs> สวัสดีค่ะพี่แมววินนะคะจากอลิสา สวัสดีค่ะคุณราชยานะคะจากประตูสวัสดีน้องแมวเนาะ จากคุณราชยา อ่ายี่สิบนาทีค่ะ อีกสามนาที อืมอันแมวยิ้มจ้าเนาะค่ะจาก จากหมาแมวป้าตูไหว้ๆเนาะค่ะ จากหมาแมว <laughs> โอ๊ย <laughs> บัดนี้กลับไปเบิ่งโทรศัพท์อ้าวทักผิด <laughs> กำลังคาเฮ็ดเวียกอยู่ <laughs> อลิสาไหว้ๆเนาะค่ะจากอันหมาแมวป้าตูสวัสดีค่ะเนาะค่ะจากน้องรัชยา หมาแมวสวัสดีค่ะเนาะจากป้าตู เออ โอ๊ยเนาะซั้นดอกหน้าแตก <laughs> ใครตั่ว <laughs> ไปอีกช่องหนึ่งก็บ่ โดนเติบพู้นเดะจั่งมาเบิ่ง ประตูสิลงแล้ว อันอยู่ เอ่อ ไปเข้าประตูแป๊บเดียวหนึ่งดอก เจ็ดนาทีนี่ล่ะ <laughs> ไปเอาประตูสิลง อ้าว ทักผิดตัวนี้ อุตส่าห์ว่าสิจอดไว้แล้วก็สิหนีอะนะ ค่ะ ค่ะ คุณอลิสาเนาะ เออ ค่ะ คุณอลิสาจากน้องแมวเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าตู่คิดถึงคิดถึงพู้นน่ะ มาก็ปากหวานเลยเด้อค่ะ น้องนิน <chuckles> แมวยิ้มจ้า น้องนินบ่ได้ มื้อวานนี้เพิ่งไลฟ์เนาะ หยุดไลฟ์มา สองสาม มื้อ ตั้งแต่เพิ่นไป อั่น แคมป์บ่ <laughs> เพิ่นไปกิน อิหยังเกาะ ปิกนิกบ่คะ อืม สวัสดีอลิสาเนาะค่ะ โอ้ สวัสดีรัชยาจากน้อง อั่น น้องนินนะคะ ค่ะ ยายนิน <chuckles> ว่าเนาะ จากน้องแมว สวัสดีพี่โกศลนะคะ จากน้องนิน จากยายนิน ค่ะ ยายนิน <chuckles> อา ผิดบ่เป็นหยังดอกน้องแมว <laughs> น้องนินต้นสวยดีจ้าเนาะค่ะ จากประตู <chuckles> พี่อ้อยแห่งพัด อั่น บ่เบิ่งจ้อยค่ะ สิจอดไว้สิหนีเซยพู้น <laughs> ปกติน้องตองสิขึ้นยาวไง <chuckles> สิจอดไว้สิย่างหนีเอา ย่างกลับมาเอา โอ๊ยเนาะ <laughs> จะแม่นบ่เบิ่งหน้า บ่เบิ่งหลัง <laughs> พี่อ้อยก็สิลงคือกันล่ะบาดทีนี้ <laughs> แดดออกแล้วเป็นอุ่น ๆ ค่ะข้างนอก อ่า ก็สิไปเฮ็ดงานปกติ เปิดร้านปกตินะคะ อืม อันนี้ยาม ยามมื้อวันมาก็ต้องเอาหลาน เพราะว่าทางพู้นยุ่งค่ะ ช่วงปีใหม่ ทางร้านยาก ยากแหน่ประมาณหนึ่ง ยุ่งประมาณหนึ่ง เขาก็เลยเอาหลานมาให้ไว้ ไว้อยู่บ้าน ก็เลย <laughs> ก็เลยได้เบิ่งกัน หลานกับยาย <chuckles> เออ สวัสดีป้าตู่นะคะ <laughs> จากพี่ อั่น จากแม่โกศล ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เราก็อยาก อา ขอ ขอให้ทุก ๆ คนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวย ๆ เฮง ๆ ปัง ๆ กันทุกคนนะคะ โชคดีปีใหม่นะคะ อายุยืนยาวนานกันทุกคนนะคะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้อง เอ่อ น้องอลิสา ขอบคุณแม่โกศล ขอบคุณน้องรัชยา ขอบคุณป้าตู่ ขอบคุณน้องหมาแมวนะคะ ขอบคุณน้องนินนะคะ ที่มาส่งกำลังแรงใจให้ ขอบคุณมากมายนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ได้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles> น้องแมว <laughs>